Techsauce, sparking innovative thoughts.
สวัสดีค่ะพี่อ้อวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะจากพี่อ้อได้ข่าวว่ามีข่าวดีล่าสุดนะคะก็คือเรื่องของการมาเป็น Chairwoman นะคะของทาง DLC นะคะแต่ก่อนที่จะไปคุยในเรื่องนั้นค่ะพี่อ้ออยากให้พี่อ้อช่วยเล่านิดนึงก่อนว่าก่อนหน้ามาร่วมกับทาง DLC เนี่ยทำอะไรมาก่อนบ้างค่ะ
ค่ะ ถ้า ประวัติยาวเลยก็จากการเป็นอาจารย์ทางด้านวิศวกรรมทางด้านธุรกิจมาสู่โลกภาคเอกชน
ค่ะ
เรื่องของอาเซียนนะคะ แล้วก็สิ่งที่น่าจะเป็นจุดหักเหหลักก็คือว่าได้มีโอกาสทำงานวิจัยเรื่องของอนาคตศาสตร์นะคะ
ค่ะ
จึงทำให้บริษัท DTGO นั้นนี้แหละ แล้วทำให้เข้าใจว่าใน
ค่ะ
landscape วันข้างหน้าเนี่ยเรื่องของ FinTech จะเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนในการที่ว่าในส่วนหนึ่งในการทำงานเข้ามาสู่กลุ่มของ FinTech ซึ่งเราเคยทำ iCora นะคะเป็นบริษัทให้คำปรึกษาทางด้านการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัล
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็มาร่วมงานกับทางกลุ่ม DTGO และ MQDC Magnolia Quality Development
ค่ะ
ก็คือที่นี่ที่ Future Tales Lab ค่ะ แล้วก็ในงานวิจัยจากจริงๆ
ค่ะ
แล้วมันมาจากการที่ว่าเราสวมหมวกเป็น strategic futures คือดูอนาคตว่าเทรนด์ทิศทางจะเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม
ไม่ใช่เพียงแค่ทิศทางของ เทคโนโลยีเท่านั้น แต่หมายถึงระบบเศรษฐกิจด้วยทำให้ยิ่งเชื่อมั่นค่ะว่าการเข้าสู่ FinTech เนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญของทุกอุตสาหกรรม แล้วก็ทุกธุรกิจ
ค่ะ
และนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าในร่มบริษัท DTGO เดียวกันเนี่ยก็ได้รับมอบหมายมาดูแลบริษัท
อืม
DLC นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นการดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะของทั้งกลุ่มที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่
อืม ค่ะเมื่อกี้ตอนพี่อ้อมมีการทัชเรื่องของ FinTech แล้ว FinTech เนี่ยประเทศไทยเนี่ยน่าจะตื่นตัวมากค่ะพี่ช่วงประมาณปี 2016 2017 ค่ะทีเนี้ยช่วงเวลาที่ผ่านมาถึงตอนเนี้ยปัจจุบันค่ะพี่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบดูแล้วเห็นสำคัญบ้างแล้วก็จะได้เป็นการ reflect ค่ะ ecosystem คร่าวๆนิดนึงค่ะ
ค่ะ การมี Kick off สมาคม FinTech ที่ C อาเซียนในวันนั้นนะคะปี
ค่ะ
2016 เนี่ยก็ยังเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราอยู่ จากวันนั้นที่ทุกคนมองว่าเรื่องของการเงินจะต้องเป็นเรื่องของธนาคารขนาดใหญ่
อืม ค่ะ
เราเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีในยุคนั้น ว่าจะทำยังไงให้กระบวนการการซื้อขายการโอน การเก็บการทำการยืม ให้มันเร็วขึ้นดีขึ้นบนระบบของธนาคารเดิมที่มีอยู่ นั่นคือสิ่งที่เราเห็นภาพเมื่อประมาณ
ค่ะ
5-6 ปีที่ผ่านมา จากนั้นเราก็เห็นกระบวนการการพัฒนาของเทคโนโลยีด้วยกัน
ค่ะ
จากเว็บ 1.0 สู่ 2.0 ที่เราอยู่กันณปัจจุบันนี้นะคะที่มีเริ่มมีการ
ค่ะ
interaction กันเกิดขึ้น มาสู่การเข้า 3.0 เราก็เริ่มแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ
อืม
decentralization แล้วก็ immersive experience FinTech ก็เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
จากที่มีการพัฒนาการให้บริการให้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น น่าเชื่อถือได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น มาสู่การพัฒนาบนรูปแบบของ
ค่ะ
FinTech ที่หมายถึง asset หรือสินทรัพย์ที่มีรูปแบบอื่น
อืม
ๆ หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
asset class แบบใหม่
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เงินสดทองบ้านที่ดินหุ้นกองทุนเท่านั้น แต่หมายถึงสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า
อืม
virtual asset ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะทีนี้มีเรื่องประเด็นฮอตอันนึงค่ะพี่ว่าสถานการณ์โลกตอนนี้ก็ค่อนข้างท้าทายนะคะเราได้เห็นข่าวอย่างเรื่องของยูเครนนะคะกับทางรัสเซียเนี่ยถ้าในเชิงของ macro นะมันมีผลกระทบอย่างไรกับโลกธุรกิจการเงินบ้างคะ
ค่ะวันนี้ที่เห็น เมื่อมีการขัดแย้งเมื่อมีการปิดกั้น อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือในกลุ่มของ Digital Asset เนี่ยหรือว่าเราอาจจะเรียกใช้คำว่า Cryptocurrency เนี่ยก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการบริจาคนะคะเข้าไปสู่กลุ่มคนที่เดือดร้อนหรือว่าการที่จะทำ sanction ของระบบการเงินเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เราจับตามองเหมือนกันค่ะถือว่าเป็นสัญญาณสำคัญของการเปลี่ยนแปลงของ
อืม ค่ะ
landscape ของการเงินด้วยว่า สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่มีคุณค่าแบบเดิมแต่เรากำลังจะมองเห็นโอกาสอันใหม่กับสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นของคนในวงจำกัดเท่านั้น
อืม
น่าจะเป็นของคนที่เป็นเกมเมอร์หรือเป็นนักเทคโนโลยีเท่านั้นแต่กลับกลายเป็นว่ามันจะเห็นถึงการใช้งานได้จริงกันมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการปิดกั้นสิ่งหนึ่งทำให้เกิดการเติบโตอีกด้านหนึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่เรากำลังเฝ้าจับตามอง
ค่ะ อืม ค่ะอุ๊ยน่าสนใจมาก ทีนี้พอมาคุยเรื่องของประเด็นโลกการเงินนะคะ ตอนนี้คนก็คุยกันหลายถึงเรื่องหลายสกุลเนาะสกุลเงินนะคะ อย่างโลกของ Fiat นะคะที่เป็นตัวเงินที่เป็นแบบในเขาเรียกสกุลเงินของแต่ละประเทศเนาะ
ค่ะ
มีคนออกมาถึงกับพูดเลยค่ะว่าในอนาคตเนี่ยเงินในรูปแบบของ Fiat เนี่ยนะคะจะเรียกว่ามูลค่าอาจจะไม่ได้มากถึงเหมือนในแต่ก่อนนะคะคนจะเริ่มหันไปในเรื่องของดิจิทัลมากขึ้นพี่อ้อมองเรื่องนี้อย่างไรคะ
มูลค่าของมันก็คงมาเป็นเพราะว่าบทบาทของมันเนี่ยอาจจะโดนลดลงแต่มันจะหมายความอย่างนี้ค่ะว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยเรามีกลุ่มเงิน
อืม
fiat เป็นกลุ่มเงินอย่างเดียวคือหลักแล้วก็แบ่งเป็นหลายแบ่งเป็นของประเทศจะเป็น
ค่ะ ประเทศ
US ดอลลาร์ซึ่งก็เป็น ขนาดต้องใช้คำว่าขนาดใหญ่แล้วก็ the most powerful
ค่ะ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรามียูโรเรามีเยนเรามีหยวนจะเห็นว่าในอนาคตอันใกล้กลุ่มตรงนี้เนี่ยจะมีการแตกขั้วกันมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
คือจะไม่มี1หรือ2 currency เท่านั้นที่จะมีกำลังขนาดใหญ่แต่จะมีการแตกขั้วกันขึ้นมา
อืม
มันจะทำให้เห็นบทบาทมันเหมือนโดนลดทอนกันไปด้วยตัวมันเองด้วยการแข่งขันในประเภทเดียวของมันเองแต่ในขณะเดียวกันก็มีการใช้ทดแทนแต่สำหรับพี่มองว่ามันอาจจะไม่หายไปเลยทั้งหมดแต่มันจะแปลงสภาพจาก
ค่ะ ค่ะ อืม
fiat เป็น digital fiat อย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราก็เห็นอย่างเช่นหยวนกับดิจิทัลหยวน
อืม ค่ะ
แต่เราจะเห็นว่ามันจะมีการคู่ขนานกันไปอยู่อีกระยะยาวเลยทีเดียว จะว่าวันจะหมดมูลค่าไปเลยโดยสิ้นเชิงก็น่าจะเป็นไปได้ยาก
อืม
แต่เรากำลังจะหมายถึงการเติบโตของมูลค่าใหม่ ซึ่งมีอัตราการเติบโตที่สูงกว่ากลุ่มเดิมทำให้คนเนี่ยเข้าไปสนใจในกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้น
อืมค่ะมันเลยมาต่อเนื่องของเรื่องตัว asset ค่ะที่คนเราเนี่ยอาจจะถือครองแต่ละคนในแต่ละ generation ก็มีเรียกว่าให้ความสำคัญแตกต่างกันนะอย่างคุณแม่มีก็ถือทองสิลูก <laughs> นะคะ
ถือทองถือที่
ถือทองถือที่อันนี้คือเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาจับต้องได้แต่พอเรื่องของดิจิทัลเขาก็จะเอ๊ะอะไรอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้พี่อ้อมองว่า generation การเปลี่ยนผ่านตรงนี้เรื่องของการ move จาก traditional asset เนี่ยไปอยู่ในรูปแบบของ digital asset เนี่ยมันจะค่อยๆมาทิศทางมันจะเป็นอย่างไรคะพี่
ค่ะเมื่อสักครู่น้องมิมีเล่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย เพราะว่า นอกจากความเชื่อในการถือครองคือเรื่องที่1การเข้าถึงในการถือครองจะเป็นเรื่องที่2ที่มันมาเป็นองค์ประกอบด้วยกัน
ค่ะ
อย่างรุ่นแม่คุณพ่อคุณแม่พวกเราก็เป็นทองกับที่ แต่วันนี้เอาจริงๆค่ะรุ่นพี่เนี่ยจะซื้อที่เนี่ยก็ยังยากเลยถูกไหมจะซื้อที่ขนาดใหญ่อย่างที่รุ่นคุณพ่อคุณแม่มีเนี่ยมันเป็นไปได้ยากและโดยอัตราเงินเฟ้อโดยเงินที่เรามีจริงๆก็ไม่สามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
รุ่นของเราเอา X ก็ได้ไม่ต้องเราก็ได้ค่ะเกรงใจน้องมิมีก็จะเป็นเน้นในเรื่องของหุ้นกองทุนนะคะในกลุ่มที่เป็น
<chuckles> ค่ะ
เครื่องมือการเงินผลิตภัณฑ์การเงินรูปแบบต่างๆเพราะว่ามันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นและมันก็จะสามารถที่จะซื้อในมูลค่าที่ไม่ต้องเป็นยักษ์ใหญ่เหมือนเวลาเราซื้อที่ทีต้อง5ล้าน20ล้านขึ้นไป
ค่ะ อืม
มาถึงอีก generation หนึ่งลงมาก็คือ generation ณปัจจุบัน
ค่ะ
ที่กำลังเป็น first jobber ที่เป็น freelancer ณตอนนี้ แม้แต่ว่ากองทุนหรือสิ่งที่เป็นสินทรัพย์ traditional ที่เราคุ้นเคยตรงนี้เนี่ยบางกลุ่มเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้เลยตั้งแต่ day one นะคะเพราะเขาจะต้องเป็น
อืม
high net worth เป็น ultra high net worth ก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าเราใช้เทคโนโลยีที่เข้ามาเป็นอย่างเช่น blockchain tokenizations แตกละเอียดหน่วยย่อยตรงนี้เนี่ยให้เขาสามารถเข้าถึงของในเรื่องเดียวกันแต่ในสัดส่วนที่เขาสามารถที่จะเข้าถึงได้
อืม affordable ได้ค่ะ
ใช่ค่ะมันก็จะทำให้ว่าเขาก็สามารถที่จะเข้าถึงตัวที่เป็นตัวแทน หรือเป็น representative หรือเป็น digital representative ของ asset เดิมได้มากยิ่งขึ้น
อืม
ทีนี้มาตอบคำถามน้องหมีว่าใช่ค่ะ พี่เชื่อมั่นเช่นนั้นว่าในยุคนี้เนี่ยเรากำลังก้าวเข้าสู่การที่ถือครอง digital asset เป็น asset class อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งคำว่า digital asset ของพี่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็น cryptocurrency
ค่ะ
เป็น Bitcoin เป็น Ethereum เป็น Mana เป็นอะไรแค่นั้นแต่กำลังจะหมายถึง
อืม
digital token ที่เราสามารถที่เอามาเป็นเครื่องมือทางด้านการเงิน ให้คนนั้นเนี่ยเข้าถึงสินทรัพย์ที่มีอยู่จริงได้ดีแล้วก็ได้ง่ายยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในอนาคตเนี่ยโลกของ physical กับดิจิทัลเนี่ยจริงๆมันก็จะเริ่มนะคะผสมผสานกัน
ค่ะ ผสมผสานกัน แล้วเราอยากให้เห็นภาพว่าเวลาเรานับสินทรัพย์ของเราเนี่ยอย่าลืมมองในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยซึ่งมันมีแม้แต่
ค่ะ อืม
point บัตรเครดิตในธนาคารใช่ไหมคะ ไม่รวมในเรื่องของ
ค่ะ
cryptocurrency digital tokens หรือ security tokens ที่วันนี้มันมีมากขึ้นเรื่อยๆ หรือวันนี้ที่มีการขาย NFT มีการซื้อขายมีการลงทุนอย่างมหาศาล
อืม ค่ะนี่ว่าความท้าทายคือการให้ความรู้เนาะกับคนกลุ่มมากเหมือนกันนะคะเพราะว่า ก็จะมีคนบางคนที่อาจจะต้องยอมรับว่าพอเราไม่ได้รู้เรื่องราวพวกนี้อาจจะแบบเขาเรียกว่าตามไม่ทันเนาะอันนี้ก็ค่อนข้างน่ากังวลนี่หน้าที่ของ
ค่ะ
Techsauce ที่เราต้องพยายาม educate ค่ะ
แต่เวลาพี่ดูหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพราะตามไม่ทันนะคะแต่เข้าถึงได้ยากอย่างวันนี้ถ้าพูดถึง
เข้าถึงได้ยาก
Digital Asset ของคนไทยก็เข้าไปเยอะนะคะก็เป็นถือว่าเป็นคนที่ถือหน่วยคริปโตพวกนี้อยู่ไม่น้อยทีเดียวเมื่อเปรียบเทียบกับสัดส่วนในโลกแต่ถ้าเกิดทำให้มันง่ายเข้าไปอีกง่ายในการใช้ง่ายในการถือแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือว่าให้องค์ความรู้ว่าอันไหนคือควรที่ลงทุนอันไหนคือไม่ควรแล้วก็พยายามที่จะปัดกลุ่มที่น่าจะเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
fraud
อืม
หรือว่ามาทำร้ายใน ecosystem ตรงนี้ออกไปเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นหน้าที่พวกเราที่อยู่ในระบบนิเวศอันนี้
ค่ะ อืมค่ะทีนี้มาที่ตัวบริษัทบ้างค่ะพี่ตัว
ค่ะ
Infinix ค่ะมีเป้าหมายอะไรแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับโลกธุรกิจ Digital Asset อย่างไรคะพี่
ค่ะอันนี้เราก็จะชัดเจนค่ะว่า Infinix เราต้องการที่จะเป็นแพลตฟอร์มในการเชื่อมสินทรัพย์จากโลกจริงโลกเสมือนและโลกอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองภาพตรงนี้ไปด้วยกันแล้วอยากทำให้การเข้าถึงการถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยที่จะมีมูลค่าสูงในอนาคตนั้นเนี่ยมันง่ายยิ่งขึ้นประกอบกับใช้งานในชีวิตประจำวันนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วพี่ก็มาเป็น Chairwoman ใช่ไหมคะที่ดูแลธุรกิจใหม่นี้โหรอติดตามเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องมิมีมากค่ะ
ค่ะช่วงสุดท้ายค่ะพี่อยากให้พี่อ้อช่วย นิดนึงเราเมื่อกี้เราคุยเรื่องธุรกิจเยอะเนาะแต่ว่าจริงๆบทบาทอีกอันนึงซึ่งจริงมีโอกาสได้ติดตามพี่อ้อนะคะตั้งแต่สมัยเป็นอาจารย์นะคะแล้วก็เห็นเรื่องของไลฟ์สไตล์นะคะ พี่อ้อเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีหลายหมวกกันเนาะทำงานก็ค่อนข้างเยอะเราแบ่งเวลากับครอบครัวยังไงดูแลน้องๆอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะน้องๆของพี่อาจจะเริ่มสะดวกแล้วเพราะคนโตพี่ก็อายุ
<chuckles>
20 แล้วอยู่มหาวิทยาลัยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มีความสนใจในทิศทางหนึ่งคนเล็ก 11 ขวบก็สนใจอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ชีวิตวันนี้มันเหมือนง่ายขึ้นค่ะน้องมิมีค่ะเพราะว่าอย่างคนที่เราอาจจะต้องดูแลใช้เวลาที่เขายังเล็กหน่อยเนี่ยปรากฏว่าเขาสนใจเรื่องเดียวกัน
อืม
วันนี้พี่ดูทั้งเรื่อง Foresight
ค่ะ
Digital Asset แล้วก็ Metaverse มันกลายเป็นสิ่งที่เขาสนใจมากเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณแม่มีประชุมก็อาจจะเดินมาสะกิดว่า ขอฟังด้วยได้ไหมข
น้องน้องเขาบอกเองเหรอคะ
อฟังด้วยได้ไหมถ้าคุยเรื่อง Metaverse กับDigital
สุดยอดเลย ค่ะ
Asset Ethereum หรือ NFT เขาขอฟังด้วยได้ไหมเพราะมันก็เหมือนว่าโอ้เรามีเรื่องที่คุยกันมันไม่ใช่เป็นการที่งานแล้วแยกออกจากครอบครัวโดยสิ้นเชิงมันกลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าเราเนี่ยทำงานในสิ่งที่มันเป็นอนาคตของเขาแล้วเขารู้สึกคูลมากๆรู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกภูมิใจมากแต่เรื่องของการแบ่งเวลาอันนี้พี่ชัดเจนค่ะเพราะว่าพี่ว่าพี่เป็นคนที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพถ้าทุกอย่างต้องเสร็จก็คือต้องเสร็จแล้วเวลาครอบครัวก็ต้องเป็นเวลาของครอบครัวนะคะก็จะมีการแบ่งเวลาและทำให้รู้สึกว่าทุกคนมีความสำคัญแล้วจริงๆแล้วสำหรับพี่เนี่ยก็ครอบครัวสำคัญที่สุดอยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะโอ้โฮดีใจแทนน้องๆเลยค่ะที่มีคุณแม่ที่ คือมันมี story เนอะมันมีจุดเชื่อมที่เราคุยแล้วมี interest ร่วมกันนะคะ ทีนี้อยากให้พี่อ้อช่วยฝากทิ้งท้ายกับน้องๆที่เพิ่งเรียนจบนิดนึงค่ะ เพราะว่านี่เชื่อว่าหลายๆคนก็กำลังแบบค้นหาตัวเองเนาะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีจะไปทิศทางไหนดีนะคะโดยเฉพาะในยุคที่ต้องยอมรับว่ามีความ เปลี่ยนแปลงเยอะค่อนข้างวุ่นวายนะคะถ้าว่ากันไปแล้วเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนนะคะอยากพี่อ้อช่วยฝากทิ้งท้ายกับน้องๆที่กำลังค้นหางานค้นหาตัวเองค่ะ
ค่ะ คือการที่ได้มีโอกาสลองในสิ่งที่เยอะที่สุดจะทำให้เราค้นหาตัวเองได้เร็วได้ง่ายที่สุดนะคะ
ค่ะ
ส่วนสำหรับพี่ถ้าพี่มุมมองในฐานะคนที่ต้อง recruit คนเก่งๆเข้ามาทำงานด้วยกัน พี่อาจจะไม่ได้มองแค่ว่าจบ จาก major อะไรมาอย่างเดียวแล้วล่ะ พี่จะมองว่าเรามีประสบการณ์หรือว่ามีขีดความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่นั้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากค่ะว่าแม้เราจะจบมาปริญญาหรือว่าจากสถาบันการศึกษาใดก็ตาม
ค่ะ
สิ่งที่เราไม่ควรหยุดเลยก็คือการเรียนรู้ต่อยอดตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทางออนไลน์ เรียนรู้ผ่าน community ต่างๆพี่ว่าส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญ และทำให้เราคมขึ้นทันสมัย แล้วก็เห็นภาพต่อยุคอนาคตได้ในทุกวันค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่อ้อมากนะคะที่มาแชร์ให้ความรู้เราแล้วจะรอติดตามฟังข่าวดีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่จะตามมาหลังจากนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts.